อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะเรื่องต่อไปนี้อาจทำให้คุณต้องรีบกลับไปค้นลิ้นชักโต๊ะทำงาน หรือกระเป๋าสตางค์เก่าที่คุณไม่ได้แตะมานานเหรียญหนึ่งเหรียญที่หลายคนมองข้าม แต่กำลังเป็นที่พูดถึงมากขึ้นทุกวันเหรียญที่อาจเคยผ่านมือคุณมาแล้ว โดยไม่รู้ว่ามันซ่อนความลับบางอย่างอยู่ความลับที่อาจเปลี่ยนจากเหรียญ10ธรรมดาให้กลายเป็นสมบัติล้ำค่าที่ใครๆก็อยากครอบครองหลายท่านที่กำลังดูอยู่อาจเคยได้ยินข่าว หรือเรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับเหรียญหายากเหรียญที่ดูเผินๆก็เหมือนเหรียญที่ใช้ซื้อขนมซื้อเครื่องดื่ม หรือจ่ายค่ารถเมล์มาตั้งแต่ยุค 90 แต่รู้หรือไม่ว่าในบรรดาเหรียญ10ของไทยนั้นมีบางปีบางรุ่นบางลักษณะเฉพาะที่จำนวนผลิตน้อยจนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นของสะสมระดับนักล่าหากพูดถึงความคลาสสิกความทรงจำในยุคนั้นคนอายุ 35-65 ปี จะเข้าใจดี เพราะนั่นคือช่วงที่เหรียญ10กลายเป็นสัญลักษณ์ของเศรษฐกิจไทยยุคเปลี่ยนผ่านหนึ่งเหรียญที่มีทั้งเรื่องราวอารมณ์และความรู้สึกผูกพัน แต่มีอยู่ปีหนึ่งที่นักสะสมจำนวนมากเริ่มหันกลับมามองอีกครั้งปีที่หลายคนไม่ทันคิดว่าเหรียญที่ผลิตออกมาในเวลานั้น วันหนึ่งจะกลายเป็นที่ต้องการของตลาดสะสมอย่างมากเหรียญ10 บาทปี 2538 หรือปี 1995 ที่ใครหลายคนเคยพกติดตัว โดยไม่รู้เลยว่ามันอาจมีความหมายมากกว่าค่าเงิน10 บาทที่ปั๊มอยู่บนหน้ามัน เหตุผลที่เหรียญปีนี้ถูกพูดถึงไม่ได้มีเพียงแค่ความเก่า แต่เป็นรายละเอียดเล็กๆบางอย่างที่ซ่อนเรื่องราวของยุคสมัยเอาไว้เหรียญ10ของไทยถูกผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในยุคนั้น โดยมีวงแหวนเป็นนิกเกิลสีเงินล้อมรอบแกนทองเหลือง ซึ่งมีความทนทานสูงการผสมผสานโลหะแบบสองสีนี้ทำให้เหรียญมีเอกลักษณ์จับแล้วรู้สึกถึงความหนักแน่น เสียงที่กระทบกันก็มีเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งชายวัย 40 60 หลายคนจะจำได้ดีเสียงเหรียญที่เวลาเก็บรวมกันในกระเป๋ากางเกง หรือวางบนโต๊ะทำงานเสียงที่พาให้นึกถึงชีวิตประจำวันที่เรียบง่ายกว่าโลกยุคปัจจุบันผู้ชายหลายคนในวัยทำงานช่วงนั้นอาจเคยฝากเหรียญ10ไว้บนคอนโซลรถค้างในกระปุกออมสิน หรือเก็บไว้ในลิ้นชักทำงานเผื่อใช้จ่ายยามจำเป็นแบบไม่คิดอะไร แต่วันนี้ถ้าเหรียญที่คุณเก็บอยู่เผื่อหยิบใช้ วันหลังกลายเป็นเหรียญปี 2538 รุ่นหนึ่งขึ้นมานั่นอาจไม่ใช่เหรียญที่คุณจะหยิบไปจ่ายค่าติ่มซำหน้าปากซอยอีกต่อไป เพราะนักสะสมหลายคนเล่าว่าการตามหาเหรียญปีนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนการล้วงกระเป๋าแล้วเจอเหรียญ10แบบทั่วไปแม้เหรียญปี 2538 จะไม่ได้ถูกผลิตน้อยที่สุดในบรรดาเหรียญ10แต่ความสมบูรณ์แบบของลวดลายการคมชัดของตัวอักษรรวมถึงสภาพของเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานกลายเป็นสิ่งที่นักสะสมให้คุณค่าอย่างมากยิ่งสำหรับคนยุค 90 ที่กำลังมองหาของสะสมที่มีความหมายต่อชีวิตในอดีตเหรียญ10เป็นตัวแทนที่เหมาะที่สุด เพราะมันเป็นของที่ทุกคนเคยใช้เคยถือไม่ได้ไกลตัวไม่ได้เป็นเพียงวัตถุ แต่มันคือความทรงจำของชีวิตจริง มีหลายเรื่องเล่าที่คนในวัย 50 60 ปีแชร์กันในวงสนทนาเช่นช่วงปี 2538 นั้นเป็นยุคที่เศรษฐกิจไทยกำลังอยู่ในช่วงเฟื่องฟูก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอีกไม่กี่ปีต่อมาเหรียญ10จึงไม่ใช่แค่เงินตราแต่สะท้อนความรู้สึกของสังคมความหวังความมั่นคง และจังหวะชีวิตของคนในยุคนั้นหลายคนเก็บเหรียญปี 2538 ไว้ เพราะมันพาให้นึกถึงความมั่นใจในวัยหนุ่มวัยทำงานที่เต็มไปด้วยโอกาสบางคนเก็บไว้ เพราะเป็นปีที่ลูกคนแรกเกิดปีที่เริ่มธุรกิจ หรือปีที่ชีวิตเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ จึงทำให้เหรียญนี้มีคุณค่าทางใจมากพอๆกับคุณค่าทางสะสม แต่ไม่ใช่แค่เรื่องความทรงจำเท่านั้นที่ทำให้เหรียญนี้น่าสนใจสิ่งที่ทำให้หลายคนเริ่มค้นหาเหรียญปีนี้อย่างจริงจังคือความแปลกของรายละเอียดบางอย่างในเหรียญแต่ละรุ่น โดยเฉพาะความคมชัดของดวงตราตัวเลขปี และลายเส้นที่แตกต่างกันเล็กน้อยตามการผลิต แต่เพื่อให้คุณเข้าใจว่าทำไมเหรียญปี 2538 ถึงมีราคาในตลาดสะสมปัจจุบัน ผมอยากเล่าถึงความพิเศษที่คนส่วนมากไม่รู้เหรียญปีนี้ มีบางหลอดที่เกิดข้อแตกต่างเล็กน้อย แต่กลับเป็นจุดที่ทำให้นักสะสมหลายคนพร้อมจะไล่ล่าและจ่ายแพงเพื่อให้ได้มาครอบครอง และก่อนที่เราจะไปถึงคำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดว่ามูลค่าปัจจุบันของเหรียญ 10 บาทปี 2538 นี้อยู่ที่เท่าไหร่ และเพราะอะไรถึงมีราคาสูงขนาดนั้น ผมอยากให้คุณลองนึกถึงสักครู่ว่าในบ้านของคุณยังมีเหรียญเก่าๆซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะคุณอาจเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ถือครองเหรียญหายาก โดยที่ตัวเองยังไม่รู้เลยก็ได้ เมื่อพูดถึงเหรียญ 10 บาทปี 2538 สิ่งที่หลายคนไม่เคยสังเกตคือความแตกต่างเล็กน้อยในแต่ละเหรียญที่มาจากการผลิตคนละล็อตแม้จะเป็นปีเดียวกัน แต่รายละเอียดบางส่วนกลับมีความต่างในระดับที่คนทั่วไปไม่อาจมองเห็นได้ในครั้งแรกสิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้นักสะสมประเมินมูลค่าแตกต่างกันอย่างมากไม่ว่า จะเป็นความคมชัดของเส้นรัศมีด้านหลังความกลมของตัวเลขปีหรือแม้แต่ความคมของขอบวงแหวนบางเหรียญมีลักษณะที่บ่งบอกถึงการผลิตต้นล็อต ซึ่งมีคุณภาพดีมากทำให้เมื่อเวลาผ่านไปมันยังคงความสวยคมชัดอยู่แม้ผ่านกาลมานานกว่า 30 ปี ชายหลายคนที่สะสมเหรียญตั้งแต่ยุคก่อนอินเทอร์เน็ตต่างเล่าว่าเหรียญปี 2538 ไม่ใช่สิ่งที่หาได้ง่ายในสภาพสมบูรณ์ทั้งที่ปริมาณการผลิตไม่น้อย แต่ส่วนใหญ่ผ่านการหมุนเวียนอย่างหนักในช่วงปลายยุค 90 นั่นเป็นยุคที่เหรียญ10 ถูกใช้บ่อยมากทั้งจ่ายค่าทางด่วนค่ารถค่าอาหารในตลาดทำให้เหรียญหลายเหรียญสึกเร็วทั้งรอยขีดข่วนสีที่หม่นหรือความคมที่หายไปเหรียญที่ยังอยู่ในสภาพคมชัด แบบที่นักสะสมต้องการ จึงยิ่งมีจำนวนน้อยลงทุกปี ยิ่งเมื่อมาถึงยุคปัจจุบันที่นักสะสมหน้าใหม่เพิ่มจำนวนมากขึ้น ความต้องการเหรียญสวยสมบูรณ์ก็ยิ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมีเรื่องเล่าจากผู้สะสมวัยเกษียณคนหนึ่งเขาบอกว่าเหรียญ10 ปี 2538 เป็นหนึ่งในเหรียญที่เขาตามหานานที่สุดไม่ใช่เพราะมันหายากที่สุด แต่เพราะการหาเหรียญที่สมบูรณ์จริง นั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เขาเล่าว่าเคยเจอเหรียญปีนี้หลายสิบเหรียญ แต่ไม่มีเหรียญไหนที่ผ่านสายตาอย่างละเอียดของเขา เพราะขอบไม่คมพอตัวเลขไม่ชัด หรือมีรอยกระแทกเล็กๆ ที่ทำให้มูลค่าลดลงทันทีนี่คือเหตุผลที่เหรียญสภาพสวยใสไร้ตำหนิเป็นที่ต้องการสูงมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เหรียญ แต่เป็นงานฝีมือของยุคสมัยหนึ่งที่หลงเหลืออยู่ไม่มากแล้ว และสิ่งที่ทำให้เหรียญปีนี้กลายเป็นดาวเด่นของตลาดเหรียญในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคือการที่เหรียญบางเหรียญถูกค้นพบในสภาพเกือบใหม่ เหมือนยังไม่เคยผ่านการใช้งานจริงมีบางคนพบในกระปุกออมสินเก่าๆหลังตู้เสื้อผ้าบางคนเจอในลิ้นชักโต๊ะทำงานของคุณพ่อที่ล่วงลับบางคนเจอในถุงที่สะสมเหรียญต่างประเทศปะปนกันโดยไม่รู้ว่าในนั้นมีของล้ำค่าเหรียญเหล่านี้กลายเป็นเหมือนการค้นพบสมบัติในบ้าน เพราะมันแตกต่างจากเหรียญทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดในทันทีที่ถือในมือ น้ำหนักที่แน่นลายเส้นที่คมและเงาเฉพาะของโลหะ ที่ยังไม่ถูกสึกกร่อนนักสะสมหลายคนมองว่าเหรียญ 10 บาทปี 2538 เป็นตัวแทนของยุคเปลี่ยนผ่านของสังคมไทยยุคที่เทคโนโลยีเริ่มเข้ามาในชีวิตประจำวัน แต่ยังผสมผสานความเรียบง่ายแบบดั้งเดิมหลายคนในวัย 40 65 ปีมีความผูกพันกับเหรียญรุ่นนี้เป็นพิเศษ เพราะมันเป็นเงินที่ใช้ในช่วงชีวิตที่กำลังก้าวสู่ความมั่นคง ทั้งการสร้างครอบครัวการเริ่มงานประจำการขยายกิจการ หรือการเดินทางในช่วงที่เศรษฐกิจไทยยังคึกคัก เสียงเหรียญ10ที่ตกบนพื้นปูนหน้าร้านโชห่วย หรือระเบียงบ้านยังคงฝังอยู่ในความทรงจำของใครหลายคน จึงไม่แปลกเลยที่เหรียญนี้ จะมีคุณค่าทางอารมณ์เพิ่มขึ้นตามกาลเวลา และนี่เองคือปัจจัยที่ผลักดันให้ตลาดสะสมเหรียญรุ่นนี้ ค่อยๆ ขยับขึ้นเรื่อยๆ เมื่อจำนวนผู้ต้องการมากกว่าจำนวนเหรียญที่สภาพสวยยังคงเหลืออยู่ราคาก็พุ่งขึ้นไปอีกนักสะสมมืออาชีพหลายคน ถึงกับประกาศตามหาเหรียญปีนี้ในสภาพไร้ตำหนิพร้อมเสนอราคาสูงกว่าที่หลายคนคาดคิด เพราะการตามหาเหรียญหนึ่งเหรียญที่สวยจริง นั้นใช้เวลามากกว่าเงินเสียอีก ดังนั้นมาถึงช่วงเวลาที่คุณกำลังรอฟังคำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดเหรียญ 10 บาทปี 2538 หนึ่งเหรียญที่สภาพสมบูรณ์คมชัด ไม่มีรอยกระแทกลวดลายคมน้ำหนักเต็ม และถือว่าอยู่ในระดับสะสมชั้นดีสามารถมีมูลค่าถึงเท่าไรในตลาดปัจจุบันหลายคนอาจคาดเดาบางคนอาจเคยได้ยินราคา แต่ผมขอให้คุณตั้งใจฟังอย่างชัดเจนเพราะตัวเลขนี้ไม่ใช่ตัวเลขที่ได้มาจากการคาดเดา แต่เป็นราคาที่มีการซื้อขายจริงในกลุ่มนักสะสมเหรียญสภาพระดับสูงที่สุดของเหรียญ 10 ปีนี้ สามารถทำราคาได้สูงถึง 98,000 บาทใช่แล้ว เหรียญ 10 บาทที่คุณเคยจ่ายค่าทางด่วนซื้อกาแฟ หรือทิ้งไว้ในลิ้นชัก โดยไม่เคยคิดอะไรมากวันนี้หากอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบที่สุดมันมีมูลค่าสูงถึง 98000 บาทเหรียญหนึ่งสามารถมีคุณค่าได้มากกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เหรียญแต่มันคือความทรงจำความหายาก และคุณค่าที่เพิ่มขึ้นตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อจบคลิปนี้ผมอยากให้คุณลองกลับไปเปิดลิ้นชักโต๊ะทำงานกระปุกออมสินเก่าๆ หรือถุงเหรียญที่ซ่อนอยู่ในตู้เก่าคุณอาจเจอเหรียญธรรมดาที่ดูเหมือนไม่มีค่าแต่บางที นั่นอาจเป็นเหรียญที่คุณถืออยู่คนเดียวในละแวกบ้าน และอาจเป็นหนึ่งในเหรียญที่นักสะสมกำลังตามหาอยู่ก็ได้หากคุณเจอเหรียญ 10 บาทปี 2538 ที่สภาพสวยคมชัดอย่าเพิ่งรีบใช้ลองมองดูดีๆ เพราะมันอาจเป็นสมบัติที่มีค่ามากกว่าที่คุณคิด